อ่ะนี่นะครับเรามาให้อาหารนก เหยี่ยวนกเขานะครับให้ดูว่ากิน กับมือ โดยใช้หนอนนกนะครับ อ่ากัดนิ้ว นะครับ ท่านใดสนใจก็ inbox มานะครับ ว่านกแข็งแรงครับ กิน กับมือตลอด กินเก่งทั้งสองตัวครับ อ้ากัดนิ้วคนละนิ้วกันละ นี่ครับหนอน กินเก่งอ๋อกัดนิ้วคุย นี่นะครับ ไว้ บางท่านอาจจะเห็นแต่รูปกลัวจะนกสุขภาพไม่ดีอะไรนะครับ ลองให้ดูเลย ส่วนตัวผมก็ไม่เก่งอะไรนะครับแต่ว่าดูจากศึกษามาก็มันเป็นนกกินแมลงนะครับเราจะให้ลูกเจี๊ยบกินก็เป็นบางเวลา นกกระทาเป็นบางเวลาส่วนมากจะให้เป็นแมลง จิ้งหรีดตั๊กแตนตามหาได้ครับลูกเขียดอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนก็ไปจับมา หาให้เขากิน ดูนะครับนกไม่มีความระแวง กินแซ่บเลยจะหมดแล้ว กินเอากินเอาเลยครับ เอาเดี๋ยวให้น้องมั่งเอา อ่าหมดแล้วครับอ่าไงก็เป็นตัวเลือกนะครับอีกหนึ่งคลิป ครับขอบคุณครับ